ค่ะ
ได้ข่าวว่าเกาเหลากันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ถูกกันเหรอ
ใช่ค่ะ
มองแรงใส่กันหนึ่งกลุ่ม แล้วคือไม่ถูกกันแต่เสื้อเหมือนกัน
ใช่
ซื้อร้านเดียวกัน
ใช่
เออเลิศมาก
ร้านเดียวกัน แจ้งให้ทราบ
เขาบอกว่าเกาเหลากัน หมายถึงว่าเกาเหลาว่ากูแดกชามเดียวกันค่ะพักเนาะ อยู่กันจะแดกขี้กันอยู่แล้วค่ะ ใครที่บอกเกาเหลากันตั้งสตินะคะ ออยมันเป็นคนหน้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกูบอกรักสามคำเดี๋ยวไปร้องไห้โชยอ้วนเนี่ย
ไม่เอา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 
ไม่ได้นะคะ sensitive มากค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่าเกาเหลากันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ถูกกันเหรอ
ใช่ค่ะ
มองแรงใส่กันหนึ่งกลุ่ม แล้วคือไม่ถูกกันแต่เสื้อเหมือนกัน
ใช่
ซื้อร้านเดียวกัน
ใช่
เออเลิศมาก
ร้านเดียวกัน แจ้งให้ทราบ
เขาบอกว่าเกาเหลากัน หมายถึงว่าเกาเหลาว่ากูแดกชามเดียวกันค่ะพักเนาะ อยู่กันจะแดกขี้กันอยู่แล้วค่ะ ใครที่บอกเกาเหลากันตั้งสตินะคะ ออยมันเป็นคนหน้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกูบอกรักสามคำเดี๋ยวไปร้องไห้โชยอ้วนเนี่ย
ไม่เอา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 
ไม่ได้นะคะ sensitive มากค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่าเกาเหลากันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ถูกกันเหรอ
ใช่ค่ะ
มองแรงใส่กันหนึ่งกลุ่ม แล้วคือไม่ถูกกันแต่เสื้อเหมือนกัน
ใช่
ซื้อร้านเดียวกัน
ใช่
เออเลิศมาก
ร้านเดียวกัน แจ้งให้ทราบ
เขาบอกว่าเกาเหลากัน หมายถึงว่าเกาเหลาว่ากูแดกชามเดียวกันค่ะพักเนาะ อยู่กันจะแดกขี้กันอยู่แล้วค่ะ ใครที่บอกเกาเหลากันตั้งสตินะคะ ออยมันเป็นคนหน้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกูบอกรักสามคำเดี๋ยวไปร้องไห้โชยอ้วนเนี่ย
ไม่เอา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 
ไม่ได้นะคะ sensitive มากค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ